ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านเนาะ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนล อีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ฮานอยเนาะออกไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ซึ่งในวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์แนวทางฮานอยเนาะ งวดประจำวันที่ 18 มิถุนายนเนาะ งวดวันพุธนะครับ งวดวันอังคารที่ผ่านมาเนาะ อังคารที่ 17 มิถุนายนนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็เริ่มกลับมาเข้าแล้วเนาะ หลังจากที่ก่อนหน้านู้นนี่หลุดไปเนาะ กลับมาหนึ่งคู่เนาะ ก็มาที่นอย VIP นะครับ มาล่าง 94 นะครับ แล้วก็ตัวเลขที่มีตารางเนาะ ที่ลุงตั่นไม่ดึงมาวางก็ยังมาหนึ่งคู่เหมือนกันเนาะ ก็มาที่นอยปกตินะครับ มาล่างเหมือนกัน 39 นะครับ ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมนี่ก็อาจจะได้คู่นี้ไปด้วยเนาะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีนะครับ กับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันพุธที่ 18 มิถุนายน 68 เนาะ ลักษณะของสูตรหรือว่าตัวเลขที่ลุงตั่นวิเคราะห์ได้จะเป็นตัวไหนก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 18 มิถุนายน 68 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนาะ แถวที่ 1 นะครับ ได้ 3 เนาะ แถวที่ 2 ได้ 8 นะครับ แถวที่ 3 ได้ 3 นะครับ แล้วก็แถวที่ 4 ได้ 0 นะครับ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ 1 นะครับ เพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ 3 เนาะ ฝั่งนี้เป็น 4 ฝั่งนี้ก็จะเป็น 2 นะครับ แถวที่ 2 8 8 แล้วก็ 9 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 7 แถวที่3เนาะเหมือนกับแถวที่1นะครับ ได้4ได้2นะครับแล้วก็แถวที่4 0 0แล้วก็1นะครับทีนี้ก็จะเป็น9นะครับ ก็ได้มาครบทั้ง12ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับงวดประจำวันที่18มิถุนายน68เนาะลุงตั่นให้เด่น4เด่น4รอง2นะครับ พี่น้อง FC ชอบ4รูด4ชอบ2รูด2นะครับทีนี้ก็มาดูชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัวนะครับลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์จับคู่วางเป็นชุด2ตัวให้กับ พี่น้องได้รับชมกันเนาะโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ13 14 20 21แล้วก็40นะครับ ต่อมา72 74 92 93แล้วก็94นะครับ ก็ได้มา10ชุด10คู่นะครับต่อไปก็จะมา พิจารณากลุ่มตัวเลขที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับเมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมาเนาะโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะเน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่แถวที่3ที่4นะครับเป็นคู่ ขวาเยื้องมาตรงกลางลักษณะนี้เนาะก็คือ13นะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่3ที่4เหมือนกันเนาะเป็นคู่ ขวาเยื้องมาตรงกลางลักษณะนี้เนาะก็คือ40นะครับ แล้วก็มาแถวที่2ที่3นะครับ แถวที่2ที่3เป็นคู่ ขวา มาซ้ายเลยนะครับก็คือ92นะครับ แล้วก็ แถวที่1ที่2เนาะเป็นคู่ขวา เยื้องมาตรงกลางลักษณะนี้เนาะก็คือ93เนาะ อีกหนึ่งคู่นะครับเป็นแถวที่ แถวที่ 1 ที่ 2 นะครับ เป็นคู่ขวาเนาะ ลักษณะนี้นะครับ ก็คือ 94 ก็ได้มาครบทั้ง 5 คู่นะครับ จาก 10 คู่ ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่าวงให้ ก็คือตัวที่มามากกว่า 1 ครั้ง เมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับ แต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้มา 1 ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ลุ้น 3 ตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ กรณีที่ชอบชุด 2 ตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้น 3 ตัวได้นะครับ งวดประจำวันที่ 18 มิถุนายน 68 เนาะ ลุงตั่นให้ 2 กับ 7 เนาะ เป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะ มองผลลัพธ์แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ผลลัพธ์ในตารางเนี่ยที่เหมือนกันเนาะ ก็จะเป็นแถวที่ 1 กับที่ 3 นะครับ แถวที่ 2 ตัวแทรกเนี่ยก็ค่อนข้างจะห่างกันเนาะ ก็คือ 8 นะครับ หลังจากที่มีการวางครบทั้ง 12 ช่องแล้วเนี่ยก็ไม่มีความสัมพันธ์กันเนาะ ไม่มีคู่ไหนที่จะสามารถจับเป็นคู่เบิ้ลให้กับพี่น้องได้รับชมได้เลยนะครับ ก็ถือว่านานๆ เนาะ จะมีลักษณะของผลลัพธ์ลักษณะนี้สักครั้งหนึ่งนะครับ ก็วางตัวเลขไปตามปกติเนาะ ก็ไม่มีคู่เบิ้ลให้เห็นนะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ